มื้อนี้ตามอันประเพณีนิยมประเทศเฮา หรือว่ามันบ่ได้ทั่วประเทศดอก เฉพาะภาคอีสานน่ะคือเขาเอิ้นหยัง บุญข้าวสากบ่ ข้าวสาก ข้าวประดับดินไปจั่งซั้นบ่ ประเพณีมันก็ดีอยู่ ควรอนุรักษ์ไว้ แต่ว่าใช้ให้มันถูก ก็คือต้องเฮ็ดให้มันเป็นไปตามธรรม เป็นไปตามความจริงในธรรมชาติ ในพุทธศาสนา อันนี้ส่วนมากเข้าใจว่ายายข้าวสาก ข้าวประดับดิน ไปหาอันนั้นอันนี้ ถั่วดิน ขนม แล้วก็ไปห่อน้อยๆ ห่อใส่ใบตอง ไปยายตามทุ่งนา ไปยายตามกำแพงวัด ตามฮ่มไม้ในกำแพงวัดจั่งซี้ แล้วก็หยังล่ะ ตื่นแต่เดิกๆ ตี 3 ตี 4 ไปยาย ไปให้พระสวดจั่งซั้นจั่งซี้ ความจริงแล้วบ่แม่น บ่เป็นไปตามนั้นเด้ มันคิดเอาตามพวกพราหมณ์ มันเลยปนเข้ามาในนี่ซื่อๆ ถ้าเฮาปรับเปลี่ยนใหม่ ปรับเปลี่ยนให้มันตรงตามความเป็นจริงที่เป็นวันทำบุญอุทิศหาญาติผู้ล่วงลับจั่งซี้ เฮาก็เอาอาหารดีๆ นี่แหละ ใส่บาตรก็ได้ มาจังหันจั่งซี้ก็ได้ เอาดีๆ งามๆ นี่แหละ ตั้งใจในการที่สิอุทิศถึงมารดาบิดา ญาติต่างๆ นั่นแหละ แต่สิพูดตามประเพณีคตินิยม มันก็มีเฉพาะภาคอีสานเฮานี่แหละ ความจริงในพุทธศาสนาจริงๆ บ่มี แต่เฮาไปถือเอาแบบนั้น คือในสมัยอดีตกาล พระเจ้าพิมพิสาร เพิ่นทำอุทิศผลบุญผลทานให้กับญาติของเพิ่น แต่สมัยพุทธเจ้าหลายองค์ ลัดเอาแค่นี้ก็แต่พระกกุสันโธ โกนาคพัสสะ พระกัสสปะ จนถึงพระพุทธโคตมะ เปรตญาติพระเจ้าพิมพิสารก็คือกินของสงฆ์ กินของสงฆ์ก่อนถวายสงฆ์ ก่อนสงฆ์ที่สิทำสัมโมทนียกถา สงฆ์บ่ทันได้อนุโมทนา บ่ทันได้กล่าวคำสละให้ คิดเบิ่งเด้อ แนวกินซื่อๆ เด้นั่น มันบ่ซื่อๆ ติ อาหาร พวกแม่ครัว พวกเฮ็ดอยู่ในโรงครัว แล้วก็มีลูกหลานของโรงครัว มีญาติต่างๆ นั่นนี่ ในสมัยพระพุทธเจ้าองค์นั้น ลัดเอาพระพุทธเจ้ากัสสปะ พระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้เป็นหัวหน้าในการทำทาน พวกเนื้อ บางคนซีมมันบ่เป็นหยังดอก อันตอนที่เฮาเฮ็ดอยู่นั่นน่ะ ตอนซีมเค็มเปรี้ยวหวานหยังก็บ่เป็นหยัง ซีมมันบ่ได้ตั้งใจกินแบบ อันเรียงจัดไว้โดยสวยงามแล้ว พร้อมที่สิยกขึ้นไปถวายแล้ว เป็นตาแซ่บว่า จับมาใส่ปากปั๊บ นั่นแหละเอิ้นว่ากินของถวายสงฆ์ <coughs> ขนาดนั้นก็ยังติดอยู่ตั้งสี่พระพุทธเจ้าเด้ บ่ธรรมดาเด้อ ที่จริงมันก็เกี่ยวเนื่องมาหลายอย่างกว่านั้นอยู่ดอก ตอนที่เพิ่นพากันสร้างวัดนะ ตอนที่เพิ่นพากันสร้างวัด พวกอันนี่แหละคืออัน เราสิเอิ้นจิตอาสาในการสร้างวัดคือเฮานี่แหละ ลอยไปกินเหล้ามั่ง ลอยไปแทงเอี่ยนมากินมั่ง คือนี่เว้า คือเฮาเห็นอยู่ของเฮาอยู่นี่แหละ ที่มันเป็นอยู่ เอาเหล้ามาไว้ให้กันกิน แล้วก็ซุบซิบซุบซิบกันไป ไปเอาอันเฮือนพ่อใหญ่นายเนาะ บอกพวกหนึ่งไปแทงเอี่ยนไว้ ซ่อนกุ้งไว้ นั่นไว้ บัดนี้ก็สำคัญเลยอีกอันหนึ่งก็นะ เอาไว้แล้วบ่ อันนั้น เหล้าเตรียมไว้แล้วล่ะ ไป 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 เดี๋ยวหลวงพ่อมันสิรู้จัก อาจารย์สิรู้จักว่า ปานว่าเฮาบ่มีหู จั่งซั้นแหละ ตะกี้ก็เป็นคือกัน เป็นแบบเดียวนี้แหละ สมัยตะกี้ถ้าจะพูดถึงแล้วก็ พระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้พาการทำทาน หลวงปู่แหวนเป็นเจ้าเมือง หลวงปู่แหวนเป็นกษัตริย์ ที่ตั้งของเมืองนั้นอยู่เมืองพาราณสีหยังนั่นแหละ อยู่จังหวัดเลย สมัยพระพุทธเจ้ากกุสันโธเด้นี่ บ่เอาไกลแล้ว เอาใกล้ๆ นี่แหละ และพระเจ้าพิมพิสารเป็นหัวหน้า พาหมู่ทำสังฆทานเอง และพวกไปกินเหล้าเด้อ พวกไปหาอันกับแกล้มเป็นๆ ดิบๆ มา ทั้งๆ ที่เพิ่นสอนอยู่จั่งซี้นะ คือเฮาตอนนี้แหละ <laughs> พวกลอยไปกินเหล้าก็คือกัน มึงกินดูๆ บ่ได้อยู่เด้ ผู้ใดอันเข้ามาอยู่ในนี่แล้วยังออกไปหากินเหล้ากินนั่นกินนี่อยู่นั่นน่ะ พวกยาเยอะมื้อนี้หยุด ให้ไปทันทีเด้อ เซา นะ นั่นแหละ หลายอย่างอยู่ดอก <coughs> ก็เลยเกี่ยวเนื่องมาสมัยพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อถึงพระพุทธเจ้าโคดมเฮามาเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสาร ฝันติดต่อกัน 3 มื้อ 4 มื้อ เห็นพวกเปรตนั่นแหละ มาเปลือยกาย ฮ้องกรีดหวีดร้อง เสียงฮ้องเสียงกรีดหวีดร้อง กรีดกรีดกราดกราดนั่นแหละ คือเสียงขออาหาร ว่าหิว หิว หิว นะ สมัยพระพุทธเจ้าองค์นั้น พระเจ้าพิมพิสารก็อยู่สวรรค์พุ้น ก็มาถามญาติผู้ข้าลงมาหรือยัง พร้อมจะทำบุญให้หรือยัง สมัยพุทธเจ้าโกนาคมนัสสะ สมัยพุทธเจ้ากัสสปะ พุทธเจ้าก็บอก บ่ทันได้เกิดอยู่ พุ้นละเจ้าไปถามพระพุทธเจ้าโคดมพุ้น มาจนถึงพระพุทธเจ้าโคดม มึงดูนั่น สี่พระพุทธเจ้าเด้ จึงวิด คิดเบิ่งเอาเด้อ พระเจ้าพิมพิสารฝันว่าพวกเปรตพวกนี้แหละ ร่างกายผอมแห้ง เหลือแต่หนังติดกระดูก ฮ้องขอเสื้อผ้าหน้าแพรของอยู่ของกินนั่นแหละ มื้อที่สี่มามันบ่เป็นฝันติ มื้อหนึ่งตื่นมากลางดึก เปิดผ้าแกออกไปเหลียวเบิ่งแล้วยืนซากลากอยู่ว่านี่ หลายเด้ ว่าหิว ว่าเจ็บปวด ว่าทรมาน บางพวกก็หนอนเจาะปาก บางพวกก็มีค้อนทุบที่ปาก บางพวกก็มีอิหยังแน่ละ ทิ่มแทงไปตาม เสียดแทงไปตามร่างกาย บางพวกก็กินขี้มูกน้ำลายเจ้าของ นั่นแหละ ในมื้อนั้นก็เลยออกไปถามพระพุทธเจ้าว่าเป็นหยังคือเป็นแนวนี้ พระพุทธเจ้าก็เลยเว้าเรื่องราวให้ฟัง โอ้ สมัยอดีตกาลนานมาแล้ว ท่านเป็นผู้นำพาในการทำสังฆทานในสมัยนั้นของพระพุทธเจ้า กกุสันโธ คนพวกทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นญาติของท่าน ญาตินี่ก็บ่ได้แปลว่าเป็นญาติสายโลหิตที่ออกมาเป็นพี่เป็นน้องกันเด้ ญาติกรรม คือมีกรรมการกระทำร่วมกันนั่นแหละ ที่ว่าเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เรามีกรรมเป็นทายาท คือทำกรรมอันใดไว้นั่น จะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป บ่แม่นแต่ มันบ่ได้แปลแต่ว่าเป็น <coughs> ญาติสายโลหิตเด้ ญาติกรรม คือกระทำร่วมกัน บ่ว่าบุญบ่ว่าบาปนั่นแหละ จึงว่าได้หาอาหารมา พวกเฮาก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นประเพณีบุญข้าวสากมั่ง บุญประดับดินมั่ง ก็ดีอยู่ดอก เป็นความคิดดีอยู่ แต่ว่าการทำโดยโบราณ โดยที่เฮาใหญ่มานี่แหละ แต่เห็นมานี่มันผิด ผิดวิธีทำ บ่ถูกต้องตามประเพณีสงฆ์พร้อม บ่ถูกต้องตามพระวินัยของสงฆ์พร้อม ที่ว่าเฮ็ดห่อข้าวอ่องปองอ่องแปงไป แล้วไปยายตามกำแพงวัด ตามฮ่มไม้ในวัด <coughs> แล้วก็ยายไปตามทุ่งนาจั่งซี้ แล้วพระก็มารับตอนตี 3 ตี 4 นี่ก็ผิดพระวินัย พระรับอาหารบ่ได้ หลังจากตะเว็นตรงหัวขึ้นไปแล้ว จนกว่าสิแจ้งวันใหม่จึงจะรับได้ แต่ว่ามารับในระหว่างดวงอาทิตย์บ่ทันขึ้นพร้อม นั่นแหละ บ่อาจสามารถที่จะเป็นบุญได้ แล้วก็คำสวดก็จักสิสวดว่าจั่งใด ก็แล้วแต่พระก็พากันแต่งคำว่าขึ้นมาเอาเอง อันนี้ผิดนะ บุญนั่น ทานนั่นก็เลยบ่เป็น บ่ไป บ่ถึงญาติ บัดนี้พวกเฮาผู้ได้ยินได้ฟังนี่ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ รวบรวมความสามัคคีในหมู่บ้านนั่นแหละ แล้วก็มาตั้งใจทำบุญทำทานดีๆนี่แหละ มาจังหันยามมื้อเช้าจั่งซี้แหละ แล้วก็พากันคิดนึกอุทิศในใจของเจ้าของเองว่าขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้ากระทำนี้จงถึงแด่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหมดนี่ก็ได้ดอก ถ้าบ่เว้าเจาะจงเรียงรายละเอียดลงไป มารดาบิดา ญาติทั้งหมดนี่ เจ้ากรรมนายเวรหรือสรรพสัตว์นี่ก็ คำที่พระเจ้าพิมพิสารเว้า อิทังเม ญาตินัง สุขิโต โหตุ ญาตโย นี่ ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้าทำนี้จงถึงแด่ญาติของข้าพเจ้าเถิด ขอญาติจงได้รับส่วนบุญนี้แล้วจงมีความสุข นี่คือคำของพระเจ้าพิมพิสารในสมัยนั้น พวกเฮาก็เอาตามที่เฮานั่นแหละ หรือจะเอาตามเพิ่นก็แล้วแต่ ได้ทั้งนั้น อุทิศ อุทิศแปลว่าให้ แปลว่าให้ ถึงว่า ถ้าสิเว้าโดยละเอียดมันก็ยาวนะ แต่ว่าคร่าวๆเอา หลังจากญาติได้กินอาหารแล้ว นี่ได้รับผลทานเปรต อาหารของเปรต ก็คือผลทานนี่ ทานที่เฮาเฮ็ดมานี่ ต่อมาเมื่อได้รับส่วนบุญแห่งอันเกิดจากการให้ทานแล้วเกิดร่างกายอุดมสมบูรณ์ มีร่างกายอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นมาแล้ว มื้อใหม่ก็กรีดหวีดร้องอีก ได้ร่างกายนี่อุดมสมบูรณ์สวยงามดีแล้ว บ่เจ็บบ่ปวดบ่ป่วยแล้ว ขาดเสื้อผ้าเนี่ย ก็ได้หาผ้ามาอีก มาถวายแก่หมู่ภิกษุสงฆ์อีก ได้ผ้าแล้วก็บ่มีหม่องอยู่ ก็ได้เฮ็ดกุฏิและวิหารต่างๆให้อยู่อีก จึงจักสมบูรณ์ พุ้นเด้ จึงสมบูรณ์และมีที่ไป จั่งไปขึ้นสวรรค์บัดนี้ จั่งได้ไปสวรรค์ จาตุมดาวดึงส์ก็แล้วแต่ แล้วแต่ของเก่าที่มีค้างที่ส่งไป ว่าได้รับของใหม่แล้ว ของใหม่นี่เป็นดุจดังว่า ก็สิเป็นคือค่ารถนี่แหละ ผู้ไปฮอดกรุงเทพฯ ผู้ไปฮอดต่างประเทศ ไปจั่งซี้แหละ จั่งว่าให้พวกเฮาหันกลับมา ประเพณีเป็นสิ่งดี แต่ถ้าทำผิดวิธีโดยการอุทิศ โดยว่าเป็นบุญจั่งซี้ เฮาต้องศึกษา จั่งบ่เสียเวลา จั่งบ่ แล้วก็คนที่รอรับส่วนบุญนี่ มันมีเวลาน้อยเด้ บ่ได้หลาย แหละ ถือว่าเป็นมื้อปล่อยผีปล่อยเปรตบ่ ก็บ่แม่น มันก็มีอยู่จั่งซั้นซุมื้อของมันนั่นแหละ แต่ว่ามันบ่ทันได้ถึงกาลเวลา บ่ทันได้สมดุลกันซื่อๆ เปรตมันมีอยู่ 12 ชนิด ชนิดที่มารับสุดท้ายนี่คือปรัชตูชีวีเปรต เปรตทั้งหลาย ก็ต้องการอาหาร ต้องการเสื้อผ้า ยารักษาโรค ตลอดทั้งเครื่องนุ่งห่มและที่อยู่อาศัยนี่แหละ เปรต นี่คืออาหารของเปรต หรือว่าสิ่งที่เปรตต้องการ เปรตแปลว่าผู้หิวกระหายไม่มีวันพอ และเปรตแปลว่าจั่งซี้ ถือว่าเตือนไว้ อันใดที่สงฆ์เพิ่นบ่ทันได้ทำสัมโมทนียกถา เรียกว่าบ่ทันได้รับการอนุโมทนาและอนุญาต หลุดออกจากมือสงฆ์แล้วจะพึงพากันเอาไป มันบ่ได้น้อยเด้ กินขนมก้อนเดียวหนึ่งได้ห่าลางคนนั่นน่ะ แต่ว่าบาปอันอื่นมันซ้ำ เข้าใจบ่ล่ะ อันอื่นที่มีอยู่แล้ว แต่ว่าเฮ็ดในพุทธศาสนาอันเป็นธรรมชาติตามความเป็นจริง มันหนักกว่าอันอื่นๆ หมายถึงบาปก็หนักกว่า บุญก็หนักกว่าคือกัน จั่งว่าให้ทุกคนศึกษาให้มันเข้าใจนะ ศาสนานี่บ่ได้เสื่อม พุทธศาสนาบ่ได้เสื่อม แต่ว่าคนบ่เข้าใจธรรมชาติ คนบ่เข้าถึงธรรมชาติ บ่ยอมรับ บ่กระทำตาม เลยเอิ้นว่ามันเสื่อม ก็เสื่อมก็เสื่อมผู้นั้นแหละ ความจริงธรรมชาติบ่เคยเสื่อมนะ ทำบาปได้บาปแน่ ทำบุญได้บุญแน่ อันเกิดจากจิต เจตนาในการคิด คิดร้ายกับคนนั้นคนนี้ ตัวเองละไหม้เอง นี่เรียกว่าบาปก็ดี แค่คิดดี หวังสงเคราะห์และอนุเคราะห์กับบุคคล นี่เอิ้นว่าบุญ คิดนะ บัดนี้ก็ประกอบด้วยการกระทำ ด้วยกายมั่ง ด้วยวาจามั่ง สมมุติว่าคิดซังผู้นี้ กูจะไปลักตีมึงกันนะ แล้วก็ไปตีเขา เป็นเหตุให้เขาเสียหายชีวิตและทรัพย์สิน นี่จึงว่าบาปนี่สำเร็จแล้ว เพราะองค์แห่งความสำเร็จแห่งบาปแห่งบุญมันก็ห้าอย่างประกอบกัน โดยจิตเจตนาซะก่อน คิดก่อนที่หนึ่ง โดยการกระทำ โดยคำเว้ามั่ง โดยกายมั่ง รู้ว่าทำแล้ว แล้วก็ได้กระทำสำเร็จแล้วมั่ง นี่จั่งสิเป็น สิเว้ามันละเอียดนะ ละเอียดอยู่ ซึ่งพวกเฮานั่นมันบ่ได้เอาความรู้สึกนึกคิดมาจดจ่อ มาใคร่ มาครวญ มาพิจารณาในตนเอง เหมือนหมู่ภิกษุสงฆ์ ข่าวลอยๆ อันใดดึงมา ว่าไปนำเขา ระวังดีๆ มันบ่ไปไสเด้ มันเกิดอยู่ในจิตเด้ เกิดอยู่ในอารมณ์ที่เฮาไปคิดมันเข้ามาแล้วปรุงแต่งไป แล้วเกลียดมั่ง บ่พอใจมั่ง นั่นแหละ พุทธศาสนาบ่ได้เสื่อมไปไส เพียงแต่คนทั้งหลายบ่ทันได้เข้าใจธรรมชาติ ธรรมชาติตามความจริง นั่นแหละ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม บ่ได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด บ่มีเทพเจ้า บ่มีพระเจ้า บ่มีผู้ใดสาปแช่งหรือดลบันดาลให้เฮารวย หรือให้เฮาทุกข์ได้ เป็นไปตามที่ตัวเองกระทำเองทั้งนั้น ทำบุญย่อมได้บุญ ทำบาปได้บาป บาปมี บุญมี บาปคือความเร่าร้อนกระวนกระวาย ที่มันเกิดกับความรู้สึกของเฮาเอง เกิดจากการคิดเจตนาคิดซะก่อนจึงกระทำ บุญมี ทำให้เกิดความสงบเย็นภายในตัวเอง เมื่อคิดอยากช่วยเหลือผู้อื่น อยากให้ผู้อื่น เกิดความสงบภายในใจ เอิ้นว่าเย็น บ่กระวนกระวายในใจ เรียกว่าบาปมี บุญมี บัดนี้บาปก็ส่งผลไปสู่อบาย เปรต สัตว์นรก และเดรัจฉาน นี่เรียกอบายภูมิ บุญไปสู่มนุษย์และเทวดา เนี่ย มีแบบนี้ พรหมโลกมี มรรคมีองค์แปดมี นิพพานมี เพียงแต่เฮาบ่เข้าใจ บ่ศึกษาเอาซื่อๆ และที่สำคัญคือตนแลเป็นที่พึ่งของตน บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ผู้ใดหลุดพ้นได้ ตัวเองต้องทำเอง บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ไผรวยหรือจนได้ บ่มีเฮ็ดให้ผู้ใดแขนขาขาด หรือพิการทุกข์ยากลำบากยากจนมั่ง ตัวเองทำเองล้วนๆ เด้อ นี่ต่างหาก จึงว่าควรศึกษาหลักธรรมชาติ เฮาอยากได้ เฮาอยากกินบักม่วง โดยที่บ่ต้องไปขอไผ เฮาก็ต้องปลูกของเฮาเอง เฮาก็ได้บักม่วงนั่นแหละ แต่ว่าถ้าไปขอไปลัก มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะ นั่นแหละ ความจริงมันเป็นแบบนี้ ว่าพวกเฮาบ่ได้ศึกษา บ่เข้าใจแก่นแท้ธรรมชาติ ถ้าเว้าเรื่องศาสนานี่ ที่จริงธรรมะแล้ว บ่ได้เป็นเรื่องของศาสนาใดศาสนาหนึ่ง บ่ได้เป็นเรื่องของบุคคล เป็นความจริงทั้งเบิด บ่ได้เป็นว่าชาตินั้นชาตินี้ ศาสนานั้นศาสนานี้ บ่ได้เกี่ยวกันเลย สรรพสัตว์ทั้งหลายนี่มีความเกิด บ่ว่าสัตว์ งัว ควาย ช้าง ม้า บ่ว่าคน ไม่เกี่ยวกับศาสนา เกิดแล้วต้องแก่ เจ็บ ปวด ป่วย พลัดพรากจากสิ่งที่รัก แล้วก็สุดท้ายตายเสมอกัน นี่เรื่องธรรมะ จึงบอกว่ามันบ่แม่นเรื่องของศาสนา แต่ผู้เข้าไปรู้แจ้ง รู้แจ้ง เรียกว่าพุทธศาสนา ผู้เดินตามทางธรรมแล้ว เมื่อรู้แล้วจึงเอิ้นว่าพุทธศาสนาซื่อๆ เด้ เป็นของชื่อมัน รู้แจ้งธรรมชาติแล้ว เนี่ย จริงๆ ธรรมะเสมอกัน ทำบุญได้บุญ ทำบาปได้บาป เหมือนกัน บัดนี้ <coughs> คนทุกคนสามารถทำสมาธิได้เหมือนกัน คนทุกคนก็ป่วยได้เหมือนกัน ทำสมาธิก็ได้เหมือนกัน คนทุกคนก็ปล่อยวางได้เหมือนกัน คนทุกคนเวลาบุคคลอันเป็นที่รักที่พอใจชอบใจตายจาก ร้องไห้เสียใจมีน้ำตาเหมือนกัน เลือดสีแดงเหมือนกัน นี่คือธรรมะ นั่นแหละ บ่มีผู้ใดเลือดสีขาวดอก นั่นแหละ นี่คือธรรมะ คนทุกคนมีความเกิดมาแล้วปรารถนาความสุขเสมอกัน บ่มีผู้ใดปรารถนาความทุกข์ ความร้อน ความแขนขาขาด <coughs> บ่มีผู้ใดปรารถนาความตาบอดหูหนวก มีแต่ความสมบูรณ์เสมอกัน นี่คือธรรม ฉะนั้นถ้าเฮาเข้าใจว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ทำกรรมอันใดไว้ ไม่ว่าบุญหรือบาป จะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป เฮาต้องศึกษา เฮาต้องเกิดจากการได้ยินได้ฟังนี่แหละ ต้องมาฟังแบบนี้ บ่มีสิ่งใดดลบันดาล บ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บ่มีรูป บ่มีเหรียญ บ่มีมนต์องค์การแช่งน้ำ บ่มีการด้วยบูชายัญ สิร่ำสิรวย หรือสิบ่ป่วยบ่ตาย บ่มี สัตว์ทั้งหลายเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้น นี่คือธรรม แต่ว่าผู้เพิ่นเข้าไปรู้ก่อนก็เลยเอิ้นพุทธะ แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่น รู้แล้ว รู้แจ้งจริงตามความเป็นจริงแล้ว รู้ธรรมชาติมันเป็นแบบนี้ ไม่เป็นอย่างอื่น นั่นแหละ อยู่ว่าพวกเขาศึกษาเอา ถ้าพวกเจ้าบ่อยากมาเวียนว่ายตายเกิด ก็ศึกษาจิตใจของเจ้าของเอง เฝ้าดูความคิดของตัวเองอยู่หั่นแหละ พวกเจ้าเห็นดอก สุขก็พวกเจ้าคิดยึด ทุกข์ก็พวกเจ้าคิดยึด เฮ็ดจั่งใดสิบ่สุขสิบ่ทุกข์ เฮ็ดจั่งใดสิเวียน สิตัดวงจรแห่งการเกิดได้ ก็ตัดวงจรแห่งการคิดนั่นแหละ ธรรมเสมอกันบ่ แต่กี้เพิ่นว่า พระเจ้าเกิดอยู่อินเดียพุ้นเด้ล่ะ ภาษากับภาษาพุ้นเด้ล่ะ บาลีมคธพุ้นเด้ล่ะ บัดนี้คือมาอยู่ประเทศไทยได้ แน่ ธรรมนี่เป็นความจริงของหมู่เหล่าสรรพสัตว์กระจายไปได้ พระฝรั่งก็มีเด้บัดนี้ พระเว้าอังกฤษก็มี พระเว้าเยอรมันก็มี เว้าคองโกก็มี พระไทยพระลาวก็มี เว้าเรื่องชาติ ชาตินั้นประเทศนี้ แต่ว่าเมื่อปฏิบัติธรรมอันเดียวกันเสมอกันแล้ว จิตก็ตั้งมั่นได้เสมอกัน ถึงพระนิพพานได้เสมอกัน นั่นแล้ว แค่นี้แหละก็ว่าธรรมมันเป็นของทุกชีวิตสรรพสัตว์ มันบ่ได้เป็นของศาสนาใดศาสนาหนึ่งดอก แต่ว่าผู้เขาไปรู้แล้ว เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าพุทธศาสนา ผู้เดินตามความเป็นจริง เมื่อเข้าถึงความจริงแล้ว จึงเรียกว่าผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน นั่นแหละ แต่เฮาจะพ้นก็เฮ็ดเอา บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ไผได้ก็แล้วกัน <coughs> เอาละ พอ
4,217 บาทครับผม